ช่างร้ายเหลือ บทที่เจ็ด พาร์ทสาม ไม่นานนัก ขันทีก็ส่งเสียงแหลมเล็ก ฮองเฮาเสด็จ องค์รัชทายาทเสด็จ องค์หญิงไท่ผิงจางเสด็จ หลังจากการมาถึงของผู้สูงศักดิ์ สตรีทั้งหลายต่างยอบกายลงคารวะกันอย่างงดงาม น้ำเสียงของฮองเฮาอบอุ่นอ่อนโยน ลุกขึ้นเถอะ วันนี้ข้าเชิญทุกท่านมาก็เพื่อร่วมงานเลี้ยงชมดอกเก๊กฮวยในตำหนักบูรพา ไม่จำเป็นต้องมากพิธี เสียงขอบพระทัยฮองเฮาของเหล่าสตรีดังก้องกังวานก่อนจะลุกขึ้น งานเลี้ยงวันนี้ฮองเฮาไม่ได้สั่งให้บรรดาสาวงามแสดงศิลปะดังเช่นในงานเลี้ยงชมบังกตคราวก่อนอีก เพราะนางสั่งให้คนจดจำยอดศิลปะของคุณหนูเหล่านี้ไว้หมดแล้ว ดังนั้นนางจึงเพียงให้เหล่าสตรีชนชั้นสูงมาเดินเล่นชมสวนในตำหนักบูรพาเท่านั้น จากนั้นก็เรียกองค์รัชทายาทและองค์ชายทั้งสองเข้ามา รัชทายาทตำหนักบูรพายากนักที่จะครึกครื้น วันนี้เจ้าก็หยุดราชกิจสักวัน ออกไปท่องกรชมบุปผากับพี่น้องของเจ้าสักหน่อย ถือเสียว่าเป็นการพักผ่อน ฮองเฮาเอ่ยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ร่างสูงสง่าหล่อเหลาของคนผู้หนึ่งกุมมือคำนับแล้วรับคำ แต่ใบหน้าคมสันกลับเรียบเฉยไร้อารมณ์ องค์ชายใหญ่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่เยาว์วัย องค์ชายรอง ซื่อเฉิงกาน จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท เป็นองค์ชายเพียงองค์เดียวที่ถือกำเนิดจากฮองเฮาและมีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้ ทว่าฮองเฮานั้นหาได้ฟูมฟักรักใคร่ซื่อเฉิงกานจนเสียคน เพราะถูกเลี้ยงมาอย่างเคร่งครัด องค์รัชทายาทจึงกลายเป็นคนที่มีนิสัยเย็นชา แต่ไรมาก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาจะรักถนอมชายาคนไหนเป็นพิเศษ ต่อให้ชายาเอกคนปัจจุบันที่จะได้กลายเป็นฮองเฮาในอนาคต ก็เพียงแค่รักษาความสัมพันธ์ ฐานะสามีภรรยาไว้เท่านั้น ทำให้ชายาเอกขององค์รัชทายาทที่สูญเสียบุตรไปสองคนและตอนนี้ก็กำลังตั้งครรภ์ทั้งยินดีทั้งเสียใจ ยินดีเพราะนางไม่เคยสูญเสียความรักความทนุถนอมไปจากองค์รัชทายาท ขณะเดียวกันก็เสียใจเพราะองค์รัชทายาทไม่เคยรักถนอมใครเลยเช่นกัน กิริยาและการกระทำของเขาตรงตามหลักประเพณี ตรงตามกรอบระเบียบทุกประการ กรอบเช่นนี้แม้จะดีงามไร้ที่ติ แต่ขาดความมีชีวิตชีวาของมนุษย์ไปจนหมดสิ้น คุณชายสูงศักดิ์ต่างก็รู้ความหมายของฮองเฮาอย่างชัดเจน จึงพากันคารวะอย่างนอบน้อมแล้วก้าวถอยออกไป เหล่าหญิงสาวที่มาร่วมงานไม่คิดว่าฮองเฮาจะเปิดทางถึงเพียงนี้ หลายคนยังตกใจไม่ขยับตัว บางคนที่คิดตามได้รวดเร็วก็ก้าวเข้าไปหาองค์รัชทายาท สององค์ชายและท่านอ๋องทั้งหลายรีบวางท่าเป็นสาวน้อยขี้อายแต่แอบปลายตาโปรยเสน่ห์ องค์ชายทั้งสองและท่านอ๋องคนอื่น เองก็รู้ดีว่านอกจากฮองเฮาต้องการให้องค์รัชทายาทเลือกพระชายาแล้ว ยังปรารถนาให้พวกเขาหาคู่ครองด้วย พวกเขาย่อมต้องยินดีน้อมรับเป็นล้นพ้น จึงวางตัวให้สง่างามตลอดเวลา เชิญคุณหนูเหล่านั้นไปชมดอกไม้ อ่านกลอนต่อบทกวี แสดงความสามารถของตนออกมาเช่นกัน ซื่อเฉิงกานมองดูเหล่าหญิงงามกับพี่น้องและญาติหนุ่มของตนที่ห้อมล้อมกันไปมาด้วยสายตาเยือกเย็น แววตาที่ทอดมองทอประกายรังเกียจและเอือมระอา ขณะที่นั่งดื่มสุราอยู่ใต้ต้นบ๊วยอย่างเงียบสงบ ไม่สนใจจะร่วมวงสนทนากับผู้ใด เพราะถึงอย่างไรมารดาก็ต้องหมายตาสตรีที่คู่ควรและเหมาะสมกับพวกเขาไว้แล้ว ฮองเฮานั่งอมยิ้มมองดูเหล่าสตรีที่ห้อมล้อมบุตรชายและหลานชายของนาง บางก็สัพยอก บางก็ต่อกรกวีอย่างเหนียมอาย บางก็พูดคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ นั่งหันไปสั่งการกับหนานกงข้างกาย คนที่ยินดีจนเกินงาม ลืมกิริยามารยาท ล้อมหน้าล้อมหลังรัชทายาทกับพวกที่ใส่ความให้ร้ายคนอื่นจดจำไว้ให้มั่น ลบชื่อพวกนางออกไป ฮองเฮาคิดทบทวนแล้วเอ่ยสำทับอีก ยังมีพวกที่ทำเป็นหวาดกลัวไม่สู้ ใจแคบปอดแหกพวกนั้นก็จดจำไว้ให้หมด แล้วกำจัดพวกนางออกไป ได้ยินดังนั้นหนานกงก็ชะงักมือหยุดปลายพู่กัน เอ่ยเตือนเสียงเบา ฮองเฮาเพคะ หากเป็นเช่นนี้ย่อมเหลือไม่กี่คน ฮองเฮายื่นมือรับชาเทียมเมฆจากเขาเซียงซานที่นางกำนัลส่งให้ ก่อนตอบเสียงเรียบ ข้างกายองค์รัชทายาทไม่ต้องการสตรีมากมาย ต้องการเพียงสตรีที่มีประโยชน์เท่านั้น หนานกงพยักหน้ารับคำ เงียบไปพักหนึ่งก็เอ่ยอย่างลังเลอีกครั้ง ฮองเฮาเพคะ ลองทอดพระเนตรคุณหนูที่อยู่ใต้ต้นบ๊วยขาวที่กำลังสนทนากับเต๋ออ๋องสิเพคะ เหมือนว่าจะเป็นองค์หญิงเจินหมิ่นแห่งจวนจิ้งกัวกงนะเพคะ หนานกงย่อมจดจำได้ว่าหญิงผู้นี้คือตัวเลือกสำคัญในใจของฮองเฮา ฮองเฮาได้ยินก็เพ่งสายตามองไปยังใต้ต้นบ๊วยทันที แล้วก็ให้ตะลึงงัน คิ้วเรียวงามค่อยๆขมวดแน่น จริงด้วย ซีเหลียงมัวกำลังสนทนาอยู่ใต้ต้นบ๊วยกับซื่อหลิวเฟิง แม้จะเห็นว่าระหว่างพวกเขาทั้งสองไม่มีท่าทีที่ไม่งาม แต่ใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้มของซีเหลียงมัวช่างทิ่มแทงดวงตาของฮองเฮาเหลือเกิน พลันนางก็คิดถึงฎีกาเรื่องราวของคุณหนูตระกูลดังที่หนานกงเคยส่งมาให้นางอ่าน ในนั้นมีข้อความหนึ่งที่เขียนว่า เต๋ออ๋องเคยขอแต่งกับบุตรสาวคนโตจิ้งกัวกง แต่ถูกปฏิเสธ คิดมาถึงตรงนี้ ฮองเฮาก็ขมวดคิ้วแน่น องค์หญิงไท่ผิงจ่างที่นั่งเงียบอยู่ข้างกายพลันเอ่ยเสียงเย็น พี่หญิง ท่านไม่คิดหรือว่าองค์หญิงเจินหมิ่นกับซื่อหลิวเฟิงช่างเหมาะสมกัน เดิมทีข้าเคยคิดว่าองค์หญิงเจินหมิ่นมีนิสัยอบอุ่นอ่อนโยน มีชื่อเสียงด้านกตัญญูรู้คุณ พอจะมีกิริยาเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ จึงคิดจะให้นางมาเป็นพระชายาคนสำคัญขององค์รัชทายาทสักหน่อย องค์หญิงไท่ผิงจ่างประคองถ้วยชาไว้ในมือ น้ำเสียงเยียบเย็นไร้ความยำเกรง อะไรกัน หรือว่าสิ่งที่เป็นของดีจะต้องเทียบชั้นกับองค์รัชทายาทไปเสียทั้งหมด อ๋อ ใช่สิ ข้าก็ลืมไป ใต้หล้านี้ของดีล้วนแต่เป็นของราชวงศ์ทั้งสิ้น ส่วนคนในราชวงศ์ก็ชอบขัดความปรารถนาของผู้อื่น ชอบทำลายคู่สร้างคู่สมและรักแท้ของผู้อื่น สีหน้าของฮองเฮาเปลี่ยนไปทันใด พยายามสะกดอารมณ์โกรธไว้ไม่ต่อกรกับองค์หญิงไท่ผิงจางอีก น้องสาวของฮ่องเต้คนนี้ นับตั้งแต่ถูกบีบให้แต่งงานออกไป พอกลับมาก็มีกิริยาใจแคบเดาได้ยาก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าก่อนนางจะแต่งออกไปเคยมีคนรักอยู่ในใจจึงไม่ยอมแต่ง ดูไปแล้วน่าจะเป็นความจริง เพียงแต่ว่าหากในใจของซีเหลียงมั่วมีคนอื่นอยู่แล้ว ต่อให้หญิงผู้นี้เป็นของดีสักปานใดก็ถือว่าไร้ค่า ฮองเฮาถอนหายใจออกมา ยิ่งมองก็ยิ่งสงสัยจนคิดจะเรียกซีเหลียงมั่วเข้ามาสนทนาสักหน่อย ในเมื่อนางเองก็ยังไม่เคยเห็นท่าทางของสาวน้อยใกล้ๆ วันนั้นมองดูจากระยะไกล รู้สึกแต่ว่าอีกฝ่ายเป็นของดี ซีเหลียงมัวรับรู้ได้ถึงสายตาของฮองเฮาที่มองมา ในใจนางก็ให้ผ่อนคลายลง เป้าหมายแรกของนางบรรลุแล้ว หญิงสาวเผลอกัดริมฝีปากอย่างไม่รู้ตัว แต่แล้วก็ปรากฏแนวโค้งเป็นรอยยิ้มอย่างมีเล่ห์ในที่แฝงไปด้วยเล่ห์กล ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาในพริบตา กลายเป็นเสน่ห์ที่งดงามผิดแผกไปจากเวลาปกติ แววตาของซื่อหลิวเฟิงกระพริบวาบ เต๋ออ๋องเพิ่งฉุกคิดได้ว่า วันนี้ซีเหลียงมัวมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกเพื่อเป็นพระชายาคนสำคัญขององค์รัชทายาท พอคิดได้ก็รู้สึกว่ามุมหนึ่งในหัวใจเกิดบิดเบี้ยวไม่พอใจขึ้นมากระทันหัน สุดท้ายก็เข้าใจว่าความรู้สึกนั้นแท้จริงแล้วคือความอิจฉา ตอนนี้เขาจึงจ้องมองรอยยิ้มของหญิงสาวตรงหน้าอย่างไม่อาจละสายตาได้ ทันใดนั้นเสียงพิณก็ดังขึ้น เสียงไม่สูงไม่ต่ำ คล้ายได้ยินคล้ายไม่ได้ยิน แต่ฟังแล้วจับใจ เบาสบายดุจสายลมเย็นธารน้ำใส ท่ามกลางเสียงวิหคที่ผกผัน เป็นบทเพลงที่ทำให้เกิดความรู้สึกสง่างามและสูงส่ง เป็นท่วงทำนองสอดคล้องที่แสนจะไพเราะ เหล่าสตรีชั้นสูงที่คิดจะประจบประแจงท่านอ๋องทั้งหลายจนไม่ทันสังเกต แต่ฮองเฮาสังเกตเห็น นางหันไปทางทิศทางที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงพิณ ใครบางคนที่ซีเหลียงมั่วคิดถึงอยู่ในใจตลอดเวลา ปรากฏตัวขึ้นมาเสียที ท่ามกลางสวนดอกเก๊กฮวย หญิงสาวชุดขาวลายบงกชสะอาดตา กำลังบรรเลงเพลงพิณด้วยท่าทีสงบนิ่ง ดวงตางดงามสงบเยือกเย็นดุจวารี เสื้อผ้าที่สวมใส่เรียบง่าย แต่ดูสูงส่งสง่างาม เครื่องประดับบนกายมีไม่มาก ทว่าแต่ละชิ้นล้วนล้ำค่า หยกมรกตที่ห้อยจากเส้นผมลงมาระข้างแก้ม ทำให้หญิงสาวดูสงบเยือกเย็นและสูงส่งขึ้นไปอีก สายตาของฮองเฮาทอประกายชื่นชมออกมา ส่งเสียงเรียกหนานกง สตรีนางนั้นเป็นบุตรสาวบ้านใด หนานกงมองเพียงแวบเดียวก็จดจำได้ ฮองเฮาเพคะ นั่นคือท่านหญิงต้วนหยาง เป็นหลานสาวของหานกุ้ยเฟย เดิมทีจะต้องเข้าวังเพื่อคัดเลือกเป็นพระสนมของฝ่าบาท แต่ในงานเลี้ยงชมบงกชครั้งนั้น เกือบทำให้ฝ่าบาทต้อง ฮองเฮาจดจำได้ทันที แววตาสะท้อนความเดียดฉันท์ชัดเจน สตรีแบบนี้ทำไมถึงปะปนเข้ามาได้ แต่ว่า ฮองเฮามองดูซีเหลียงเซียนอย่างนิ่งเงียบอยู่นาน สุดท้ายก็เอ่ยขึ้น อีกประเดี๋ยวเรียกนางเข้ามา ข้าอยากจะดูนางสักหน่อย ส่วนองค์หญิงไท่ผิงจางที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง บีบถ้วยน้ำชาในมือแน่น ดวงตาเยือกเย็นดุจน้ำแข็งพันปีที่พร้อมแช่แข็งจ้องมองซีเหลียงเซียนที่กำลังร่าเริงอย่างดุดัน ระหว่างที่ซีเหลียงเซียนบรรเลงเพลงพิณก็แอบปรายตามองฮองเฮาโดยไม่ให้เป็นที่สังเกต ทว่าไม่อาจรอดพ้นสายตาคมกริบของฮองเฮาไปได้ หญิงสาวจึงรีบเบือนสายตาไปทางอื่น ทำเหมือนกำลังชื่นชมความงามของดอกเก๊กฮวย แต่เมื่อเหลือบเห็นซีเหลียงมัวสายตาก็เปลี่ยนเป็นเหยียดหยามอย่างรวดเร็ว มาให้ท่ายั่วยวนคู่หมั้นน้องสี่ไร้ยางอายนัก มิใช่เพียงแค่นั้น ซีเหลียงเซียนยังนึกสมเพชสตรีที่ห้อมล้อมองค์รัชทายาทและบรรดาท่านอ๋องอีกด้วย พวกนางมองไม่ออกหรือว่าที่จริงแล้วอำนาจในการเลือกและตัดสินใจอยู่ในมือของฮองเฮา ทำเป็นเข้ามาใกล้ชิดกลุ่มขององค์รัชทายาทหน้าตารื่นเริง ยิ่งทำให้ฮองเฮาเกลียดชัง หญิงชั้นต่ำไร้ค่าพวกนี้มีปัญญาอะไรมาแข่งกับนาง ฉับพลันซีเหลียงเซียนก็รู้สึกถึงสายตาเยือกเย็นคู่หนึ่งที่พุ่งตรงมายังนาง โดยไม่รู้ว่าเป็นสายตาของผู้ใด ในขณะเดียวกันก็เห็นว่าองค์รัชทายาทกำลังหันมามองที่นางแล้ว ซีเหลียงเซียนพลันรีบขยับหลังให้ตั้งตรง ท่าทางในการบรรเลงพิณยิ่งเบาสบาย งดงามและสูงส่ง ซื่อเฉิงการสังเกตเห็นซีเหลียงเซียนจริง แต่หาใช่จากเสียงบรรเลงเพลงพิณ แต่เป็นเพราะสายตาขององค์หญิงไท่ผิงจาง เขาแอบมองแววตาขององค์หญิงไท่ผิงจางอยู่ตลอดเวลา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำเตือน บางครั้งถึงกับรังเกียจและเบื่อหน่าย วัตถุที่งดงามย่อมเป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้คน แม้แต่องค์รัชทายาทก็ไม่ยกเว้น เขามองซีเหลียงเซียนอย่างเงียบสงบนานอยู่ครู่ใหญ่ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็คือช่วงเวลาตัดสินชะตาชีวิตบทสุดท้ายของซีเหลียงเซียนด้วยเช่นกัน ซีเหลียงมัวแอบสังเกตท่าทีขององค์หญิงไท่ผิงจาง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ลึกลับบนใบหน้ายิ่งสลับซับซ้อนมากขึ้น เพียงไม่นานนัก บรรยากาศกดดันแปลกประหลาดก็อันตรธานไป เมื่อหนานกงเดินเข้ามา องค์หญิงเจิ้นหมิ่น ฮองเฮาเชิญท่านไปพบ ซีเหลียงมัวยิ้มรับ เดินตามหนานกงไป ไม่สนใจสายตาของซื่อหลิวเฟิงที่มองตามตาไม่กระพริบ ภายใต้การนำทางของหนานกง ทันทีที่มาถึงซีเหลียงมัวก็พบว่าซีเหลียงเซียนถูกเรียกมาก่อนแล้ว หญิงสาวยอบกายคำนับฮองเฮาอย่างนอบน้อม เจินหมิ่นถวายพระพรฮองเฮา ขอฮองเฮาทรงพระเจริญพันปี พันปี พันพันปี ฮองเฮาตอบรับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลือกันว่าองค์หญิงเจิ้นหมิ่นเป็นคนปราณีตอ่อนหวาน คราวก่อนก็เห็นเพียงไกลๆ ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเจ้าชัดๆ เงยหน้าขึ้นสิ ฮองเฮาทรงชมเกินไปแล้วเพคะ ซีเหลียงมัวเงยหน้าขึ้นตามคำสั่งแต่หลุบตาต่ำ เพราะตามราชประเพณีนางไม่อาจสบสายตากับฮ่องเต้และฮองเฮาได้ ทันทีที่หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ก็ได้ยินเสียงถ้วยชาแตก ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด ถ้วยน้ำชาในมือฮองเฮาจึงกระทบกับขอบโต๊ะแกะสลักรูปบุปผาจนตกแตกแหลกละเอียด ซีเหลียงมัวลืมตัว มองประสบประสานสายตากับฮองเฮาเข้าพอดี จึงได้เห็นสีหน้าตื่นตกใจปนหวาดกลัวของฮองเฮา หญิงสาวเห็นแล้วก็รู้สึกประหลาดใจนัก เพียงไม่นาน ฮองเฮาก็คืนสติเก็บอารมณ์บนใบหน้ามิดชิด ตวาดหนานกงด้วยความไม่พอใจ ไปเปลี่ยนเอาถ้วยชาหยกม่วงกลีบทองมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ทำงานเหลวไหลกันนัก นำถ้วยชาเช่นนี้มาให้ข้าใช้ได้อย่างไร ต้องโบยให้หลาบจำ หนานกงตัวสั่นสะท้าน รีบสั่งให้นางกำนัลไปเปลี่ยนถ้วยน้ำชา หลังจากนั้นฮองเฮาก็เลิกให้ความสนใจซีเหลียงมัวอีก ซ้ำยังไม่ยอมเหลือบมองมาทางหญิงสาวแม้สักนิด จู่ๆก็ทำราวกับว่าไม่อยากมองหน้านางขึ้นมา แล้วหันไปสนใจซีเหลียงเซียนแทน ซีเหลียงมัวเห็นแล้วก็ไม่ได้ขุ่นเคืองแต่อย่างใด กลับรู้สึกสบายใจเสียมากกว่า บางครั้งนางก็เอ่ยสนับสนุนยามที่ฮองเฮาชื่นชมซีเหลียงเซียน แต่ในใจยังคงคาใจกับท่าทีประหลาดของฮองเฮาที่มีต่อนางไม่คลาย ซีเหลียงเซียนแม้จะรู้สึกประหลาดใจที่ซีเหลียงมัวช่วยพูดสนับสนุนตน แต่ในใจกลับรู้สึกยินดีเป็นที่สุด นางมองออกว่าฮองเฮาปฏิบัติต่อซีเหลียงมัวเปลี่ยนไปมาก แม้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่ความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เป็นสิ่งที่นางอยากจะเห็นเป็นที่สุด แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่พอใจเมื่อเห็นซีเหลียงเซียนเป็นที่ชื่นชอบของฮองเฮา องค์หญิงไท่ผิงจางจ้องมองหญิงสาวอย่างเยียบเย็น ดวงตาและหว่างคิ้วปกคลุมไปด้วยหมอกเมฆดำมืด ซีเหลียงเซียนไม่รู้ว่าตนเองไปล่วงเกินองค์หญิงผู้นี้ตั้งแต่เมื่อใด จึงยังคงพยายามส่งรอยยิ้มอบอุ่นประจบประแจง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือแววตาเหยียดหยัน พื้นนิสัยเดิมของหญิงสาวก็ไม่ใช่คนที่จะอดทนเอาใจใครได้นานนัก เมื่อถูกอีกฝ่ายเมินใส่จึงเลิกใส่ใจองค์หญิงท่ามากผู้นี้อีก หันไปทุ่มเทเอาใจฮองเฮาแทน กิริยาท่าทางเช่นนี้เท่ากับกำลังท้าทายองค์หญิงไท่ผิงจางอย่างแรงกล้า ดวงตาของนางอาบไปด้วยกลิ่นอายแห่งเมฆหมอกและพายุอันมืดครึ้ม อันตรายที่พร้อมจะทำลายทุกสรรพสิ่ง ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น นอกจากซีเหลียงมัวแล้ว ก็มีเพียงองค์รัชทายาทที่มองดูอยู่ไกลๆ เขาเองก็ขมวดคิ้วแน่น งานเลี้ยงคัดเลือกพระชายาคนสำคัญให้องค์รัชทายาทจบลงด้วยความเยือกเย็นขององค์รัชทายาทและจิตใจที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวของฮองเฮา ว่ากันว่าตามประเพณีเดิม ย่อมไม่มีการเลือกพระชายาคนสำคัญขององค์รัชทายาทในงานเลี้ยง แต่จะให้คุณหนูทั้งหลายแยกย้ายกลับบ้าน เพื่อรอรับราชโองการที่จะไปถึงหน้าประตู คนที่ไม่ได้ถูกเรียกให้มาพบฮองเฮาย่อมรู้ดีว่าถูกคัดออกจากการคัดเลือกครั้งนี้ ส่วนคนที่ถูกเรียกไปสนทนากับฮองเฮาต่างพากันดูกิริยาท่าทางทุกอย่างของฮองเฮากับองค์รัชทายาทเพื่อพิจารณาว่าตัวเองจะมีโอกาสกลายเป็นผู้ถูกเลือกมากน้อยเพียงใด ท่ามกลางสตรีทั้งหลายที่ผู้คนยินดีปรีดาเป็นที่สุดเห็นจะเป็นซีเหลียงเซียนที่ฮองเฮาให้ความสำคัญมากที่สุด กิริยาของฮองเฮาที่มีต่อซีเหลียงเซียนถือว่ามีเมตตามาก คุณหนูและสตรีชนชั้นสูงจึงเปลี่ยนมาปฏิบัติต่อซีเหลียงเซียนอย่างดียิ่ง ทำให้ซีเหลียงเซียนรู้สึกประหนึ่งกำลังล่องลอยสู่ฟากฟ้าอีกครั้ง จิตใจกลับคืนสู่ความหยิ่งผยอง วันใดที่นางได้ตำแหน่งเป็นพระชายาคนสำคัญขององค์รัชทายาท นางจะตามไปเหยียบย่ำคนที่เคยดูถูกเหยียดหยามนางไว้โดยเฉพาะซีเหลียงมั่ว แต่ตอนนี้นางมีความสุขมากเหลือเกิน งานเลี้ยงเลิกลา ทุกคนแยกย้ายกันกลับ แต่ปรากฏว่ารถม้าของซีเหลียงมั่วกลับใช้การไม่ได้ หญิงสาวจึงหันไปถามซีเหลียงเซียนว่าจะให้นางติดรถกลับ ไปด้วยได้หรือไม่ แน่นอนว่าซีเหลียงเซียนจะต้องปฏิเสธนางด้วยท่าทีจองหอง เชิดหน้าขึ้นรถม้าของตนอย่างไม่แยแสและไร้น้ำใจ แล้วสั่งให้สารถีออกรถทันที มองเห็นรถม้าจากไปไกลลิบในยามสายัณ มุมปากของซีเหลียงมั่วก็พลันยกยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน รถม้าคันหนึ่งวิ่งไปตามถนนจู้เฉียวอย่างเชื่องช้า ยามนี้จิตใจของซีเหลียงเซียนเป็นสุขจนล้นเหลือ นางกำลังวาดฝันว่าตนเองจะได้เป็นพระชายาคนสำคัญขององค์รัชทายาท กระทั่งเพ้อไปถึงตำแหน่งฮองเฮาในอนาคต จึงไม่ได้สังเกตเลยว่ารถม้าที่นั่งอยู่นั้นกำลังวิ่งเข้าไปในตรอกเปลี่ยวแห่งหนึ่ง กระทั่งรถม้าชนเข้ากับบางสิ่งอย่างรุนแรงจนหยุดชะงัก ซีเหลียงเซียนไม่ทันระวัง จึงกระแทกเข้ากับผนังรถเต็มแรง ซีเหลียงเซียนมีสีหน้าหม่นคล้ำ ในขณะที่หงเหลียนกระชากเปิดผ้าม่านรถม้าอย่างแรงด้วยความโมโห เจ้าขับรถประสาอะไร หรืออยากลนหาที่ หญิงสาวพูดไม่ทันจบก็หยุดชะงัก ร่างกายกระตุกขึ้นหนึ่งครั้งแล้วไม่ส่งเสียงออกมาอีกเลย ซีเหลียงเซียนขมวดคิ้วสงสัย ยื่นมือจับบ่าของหงเหลียน เพียงมือสัมผัสบ่า ร่างของสาวใช้ก็หงายหลังล้มลงตรงหน้า ที่หน้าผากมีอาวุธลับปักอยู่ ดวงตาเบิกกว้าง ซีเหลียงเซียนกับหงอูกรีดร้องสุดเสียงด้วยความตกใจ ผ้าม่านรถถูกฉีกขาด มือใหญ่หนามือหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจับตัวสองนายบ่าวโยนทิ้งลงบนพื้นอย่างไร้ปราณี เดิมซีเหลียงเซียนก็มีร่างกายอ่อนแอบอบบาง ไฉนเลยจะสามารถทนทานต่อความรุนแรงเช่นนี้ได้ นางเจ็บปวดจนต้องกรีดร้องออกมาดังลั่น ไม่รู้ว่าตนถูกพาเข้ามาในตรอกเล็กมืดสนิทแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใด สำรอบกายยังมีแต่บุรุษหน้าตาน่ากลัวสี่ห้าคนยืนอยู่ ทั้งหมดสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบกระด้าง พวกเจ้าเป็นใคร บังอาจมาปล้นรถม้าท่านหญิงอย่างข้า ชายไว้หนวดเคราผู้เป็นหัวหน้าแสยะยิ้ม ท่านนี่แหละคือคนที่ข้ารออยู่ ท่านหญิงตวนหยาง สิ้นเสียงชายที่เป็นหัวหน้า ชายชุดเขียวสองคนก็หยิบถุงผ้าสีดำออกมาครอบลงบนศีรษะของสองนายบ่าวทันที เสร็จแล้วก็โยนพวกนางเข้าไปในรถม้าอีกคันที่มีผ้าม่านสีน้ำเงินไม่สะดุดตา ปล่อยข้านะ พวกเจ้าคิดจะทำอะไร รอจนกระทั่งจัดแจงนำสองนายบ่าวเข้าไปอยู่ในรถม้าเรียบร้อยแล้ว บุรุษชุดเขียวเหล่านั้นจึงตามขึ้นไปนั่งบนรถม้า เพียงพริบตารถม้าคันนั้นก็พุ่งทะยานเข้าหายไปในความมืด ในที่สุด รถม้าสีน้ำเงินคันนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณหน้าเรือนรกครึ้มเงียบสงบหลังหนึ่ง ชายชุดเขียวรีบลงมาจากรถม้าและแบกถุงผ้าสองใบเข้าไปในตัวเรือน ไม่นานสตรีนางหนึ่งอายุราวสี่สิบปี แต่งกายฉูดฉาดก็เดินเข้ามาหาพวกเขา ตายแล้ว นี่เป็นสินค้าใหม่จากนายท่านคนไหนอีกเจ้าคะ รีบเอาเข้าไปข้างในห้องนั้นเถิดเจ้าค่ะ กระทั่งคนที่ทำงานในนั้นก็เข้ามารับช่วงต่อ ชายไว้หนวดเคราก็ส่งเสียงหัวเราะดังขึ้น ลี่หนู นี่เป็นของที่เจ้านายของพวกข้าส่งมาให้เจ้า อีกทั้งยังสั่งกำชับด้วยว่าให้พวกนางรับแขกชั้นต่ำที่สุด และนี่คือตั๋วเงินสองพันตำลึงมอบให้เจ้า ไม่ว่าพวกนางจะพูดอะไร พวกเจ้าจงอย่าได้สนใจ ส่วนเงินที่ได้จากการรับแขกก็ยกให้เป็นของเจ้าทั้งหมด พอลี่หนูได้ยินว่าเป็นเจ้านายของบุรุษคราวยาว ก็ไม่รู้สึกประหลาดใจ หัวเราะออกมาพลางพยักหน้า เจ้านายพวกนั้นคงต้องการจะลงโทษใครบางคนกระมัง ลี่หนูเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ลี่หนูเป็นแม่เล้าใหญ่ที่ชอบลงมืออำมหิตในหอนางโลมแห่งนี้ นางมีการค้าลับๆที่ผิดกฎหมายอยู่ไม่น้อย ทั้งยังทำการค้าพิเศษ นั่นคือการรับหญิงสูงศักดิ์ที่ถูกลักพาตัวมาเป็นนางโลม บางครั้งที่ฮูหยินใหญ่คิดจะลงโทษพวกอนุหรือคนที่คิดจะเล่นงานใครบางคนในตระกูลใหญ่ ก็ล้วนมาหานาง ไม่เพียงมอบคนมาให้ยังต้องยัดเงินพิเศษเพิ่มอีกด้วย การค้าพวกนี้รายได้สูงแต่ก็อันตราย มีเพียงนางที่กล้ารับเพราะมีฝีมือการหลบหลีกซ่อนเร้นของนางนั้นสูงส่ง พวกมือปราบธรรมดาย่อมไม่อาจทำอะไรได้ แม้บางครั้งจะมีตระกูลใหญ่มาตามทวงแค้น ทว่าตระกูลที่เป็นศัตรูของพวกเขาก็ย่อมอำนวยความสะดวกให้กับนาง จนบัดนี้จึงยังไม่มีใครสามารถจับตัวนางได้ พวกนางยังเป็นเด็กสาวอยู่ใช่หรือไม่ พวกท่านสนใจจะลิ้มลองก่อนไหมเจ้าคะ ลี่หนูเก็บตั๋วเงินเรียบร้อย จากนั้นก็อมยิ้มชั่วร้าย แล้วใช้พัดตีไปที่ไหล่ของบุรุษคาวยาวเบาๆ บุรุษคาวยาวหัวเราะถูกใจ ที่แท้คนที่รู้ใจข้าที่สุดก็คือลี่หนูนี่เอง พูดจบเขาก็เดินนำลูกน้องเข้าไปในห้องที่ขังซี่หลิงเซียนเอาไว้